นี่นะของโปรดพี่โต้ทั้งนั้นเลย เอาหน้ากากสามเหลี่ยมผู้คุมเหรอ ไปเลยร้านอยู่ตรงนู้นใช่ไหมไปกันเลย ไม่ได้ลูกไม่ได้ให้พี่โต้คนเดียวก่อน
ไม่หรอกแต่พี่ ใช่พี่ต้นน้ำแม่ไม่ซื้อของเล่นให้เราเลย ไม่เป็นอะไรนะน้อง
จะเศร้าทำไม ก็แม่บอกแล้วว่าซื้อแค่คนเดียวก็พอแล้ว หนูนั่งดูเอา
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามที่ปุ่มนี้นะคะ สามหมูซ่า
พี่โต้นี่ไงแม่พามาฟิวเจอร์แล้ว พี่โต้อยากกินอะไรอ่ะ บาร์บีคอนอยากกินบาร์บีคอนเหรอลูก
เขาอยากกินพิซซ่า
ไม่ได้พี่โต้เขาบอกว่าอยากกินบาร์บีคอนก็ต้องบาร์บีคอนสิ
เขาอยากกินกับข้าว
ไม่ได้
เค เอฟ ซี
พี่โต้บอกว่าอยากกินบาร์บีคอนเดี๋ยวเราจะพาพี่โต้กินบาร์บีคอน ไปดีกว่า เดินข้างหลังนี่แหละ
น้องหอมแม่เขาไม่รอเราเลยนะ แม่ แม่เขาไปกันสองคนนะ
นี่ใช่ไหมครับ โอเค แล้วเอาอะไรอีกไหมครับ
พี่ต้นน้ำแม่ไม่ให้เราสั่งเลย ใช่ แม่แม่พวกเราสั่งมากเลยแม่พี่โตสั่งแค่คนเดียว เอออยากนั่งกับแม่แม่ก็ไม่ให้นั่ง
นั่งกับพ่อก็ได้ลูกไม่เป็นไรหรอกลูกนะ
ไหน
โหน่ากินมากเลยอยากกินอ่ะ
ไม่ได้ต้นน้ำอันนี้ของพี่โอโต้พี่โอโต้เขาเป็นคนสั่งมา พี่โต้ต้องเป็นคนกิน กินเลยนะ เดี๋ยวแม่เอาช้อนให้โอ้ช้อนอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวหนูผอมใช่ไหมลูก นี่ครับ อ่า เอาไปเลย อืม กินนะ
โหยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
กินน้ำไปก่อน เดี๋ยวพี่เขาหิว อ่า เดี๋ยวแม่ย่างให้นะพี่โต้ นี่เลย นี่ของโปรดพี่โต้ทั้งนั้นเลย เป็นไงนี่พี่โต้เบคอนเบคอน
ไหนอ่ะ
นี่เป็นไง
อยากกิน
ต้นน้ำไม่ได้ต้นน้ำต้นน้ำไปนั่งลงเฉยๆต้นน้ำมากิน
แม่ น้ำมันยิงก็ผัก
เดี๋ยวแม่ทำผักให้ต้นน้ำกิน อ่ะสุกแล้วลูกกินเลยนะครับ
โอ้ยอยากกินพี่ยิ้ม
อ่าต้นน้ำเอาไปเลยผัก อ่า กินผักจะได้อิ่มๆ
ทำไมพี่โต้ยังกินแบบนั้นได้เลยอ่ะ
ข้าวหอม เอาผักไป พี่โต้อันนี้ลูกอ่ะ จะได้มีโปรตีน กินผักไปพอไหมเนี่ยผักอ่ะ เอาไปอีกเอาผัก อ่า
เราได้กินแต่ผักอ่ะใช่แม่เอาผักมาให้เราอย่างเดียวเลยอ่ะ
พ่อก็ได้กินแต่ผักเหมือนกัน
นี่เลยกุ้งโอ้โหกุ้งเด้งๆเลยพี่โต้ เอาไปเลยอืม
ไม่ได้ แม่
เอามาเลยอร่อย
คุณแม่
กินเยอะๆเลยนะลูก อะไรน้องหอมน้องหอมก็กินผักไปสิคะ
อยากกินไม่รู้ผัก
ไม่ได้ลูกกุ้งมันมีแค่ไม่กี่ตัวเองน้องหอมกินผักไปค่ะ
อยากกินผักอีกอยากกินผักอีก
โอ้ยอิ่มแล้วอ่ะพี่โต้ไปไหนกันดีอะคะ
อยากคนโกอยากได้หน้ากากผู้คุมสามเหลี่ยมครับ
หน้ากาก
หน้ากากไอ้ตุ๊กตา
หน้ากาก
หนูอยากได้
ไม่ได้ไม่ได้
หนูอยากได้สามเหลี่ยม
ให้พี่โต้คนเดียวพี่โต้เอาอะไร
สามเหลี่ยมค่ะแม่
เอาหน้ากากสามเหลี่ยมผู้คุมเหรอ ไปเลยร้านอยู่ตรงนู้นใช่ไหมไปกันเลยไม่ได้ลูกไม่ได้ให้พี่โต้คนเดียวก่อน บอกเขาก่อนบอกเขาก่อนเอาแบบเนี้ย
ร้อยแปดสิบครับ
อ่ะพี่โต้จ่ายตังค์เขา
แม่หนูไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่ได้ลูกได้แค่คนเดียวครับ เดี๋ยวค่อยซื้อวันหลังก่อนน้ำเก็บตังค์เอาแล้วกัน ว้าวอยากได้อะไรอีกไหม
จี้ค่ะ
อยากได้สกุชชี่โอ้โหเอาไปทำไมไม่เอาหรอกของเล่นเต็มบ้านแล้ว
ไม่อยาก
ไม่เอาไม่เอาเปลืองตังค์ด้วย ไม่เอาเลยไม่เอาเลยไม่เอาแล้ว
ไม่
พอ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 ไม่เอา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 กลับบ้านกลับบ้าน ไปพี่โตอยากได้อะไรเปล่า
กลับบ้านแม่
อยากได้อะไรครับ
แม่หนูจะเนี่ย
โดรนนี้เหรอโอ้เอามาเลยนี่เอาไปเล่นกับหน้ากากคุมใช่ไหม โอเคไป ไปต้นน้ำไปคิดตังค์เร็ว โอ้ยเหนื่อยจังเลยไปเดินฟิวเจอร์นี่มันกว้างเหลือเกิน เป็นไงพี่โต้วันนี้อิ่มไหมลูก อิ่มใช่ไหมลูก แล้วก็อ่ะที่หนูอยากได้ แล้วพอมีหน้ากากแล้วก็ต้องมีนี่เลยใช่ไหมลูกไว้เล่นเป็นผู้คุมใช่ไหมไหนพี่โต้ลอง เอาออกมาซิว่ามันเล่นยังไงเล่นให้แม่ดูหน่อย เห็นเขาอยากได้กันใช่ไหมแบบนี้หน้ากากผู้คุมแบบนี้เหรอลูกต้องเล่นคู่กับปืนด้วยเหรอ เอ อ๋อนี่เลยต้นน้ำนั่งลงลูกเดี๋ยวดูพี่เขาเล่น โอ้ อืม นี่สนุกอะเนี่ย
อ้อนแบบโปรตี เว้ย แม่หนูอยากเล่นเหมือนเขาอ่ะ
อยากเล่นเหมือนใคร ก็พี่เขาได้คนเดียวก็พอแล้ว คนเดียวก็ต้องสองร้อยกว่าแล้ว สองร้อยสามสิบบาท พวกหนูก็นั่งดูเฉยๆก็พอแล้วไงลูก
ไม่หรอกแต่พี่ ใช่พี่ต้นน้ำแม่ไม่ซื้อของเล่นให้เราเลยไม่เป็นอะไรนะน้อง แต่วันหนึ่งแม่คงซื้อให้เราแหละ
จะเศร้าทำไม เพราะแม่บอกแล้วว่าซื้อแค่คนเดียวก็พอแล้ว หนูนั่งดูเอา
คุณแม่เล่นยังไงอ่ะ
ก็เพราะว่าคลิปเนี้ยแม่ทำคลิปรักพี่มากกว่าน้องไง แม่ก็ไม่รักต้นน้ำกับข้าวหอมไง เข้าใจไหม เศร้าเหรอ นี่เลยเรามีเซอร์ไพรส์รอตรงนี้นะ ห้ามไปไหนนะ รอตรงนี้นะแต่เราจะมีเซอร์ไพรส์
ของเล่นใช่ไหม
นี่ค่ะ เป็นไง พ่อแม่ให้พ่อนะแอบไปซื้อมา พ่อแอบไปซื้อมาให้
กระเป๋า
เป็นไง เราก็เลยทำคลิปแกล้งนะคะน้องหอมกับต้นน้ำนะคะคลิปนี้
ยังไม่แกะให้หน่อยแกะ แกะให้หน่อย
คลิปอะไรนะคะ
คลิปรักแม่ว่ากันเนาะ
โอ้โหผิดคลิปแล้วรักพี่มากกว่าน้อง
แล้วแม่
แต่ที่จริงแล้วเราแกล้งต้นน้ำกับข้าวหอมนะคะวันนี้นะคะของน้องหอมนะคะเป็นกระเป๋าวิเศษนะคะ
ว่า
ทาดา ได้ยินไหมคะ
นี่
มีเสียงแล้วก็มีไฟด้วยค่ะ อ่ะไปเดินเลยค่ะ เดินถือกระเป๋านี้ไปเลยค่ะ กระเป๋าสวยมากค่ะ มา
เขตอันตรายครับ
นี่ค่ะไม่ได้แค่นั้นนะคะ นี่เลยมาดูเลยค่ะน้องหอมมีอะไร
โอ้ยสกุชิ
สกุชชี่ นี่ว้า
พักจะ
บีบลองบีบดูแล้วมันก็จะกลับมา
ว โอ้ลองบีบดูน้องหอม เฮ้ยมีกลิ่นหอมด้วยอ่ะพูดจริง หอมมากเลยค่ะ
เรากินได้ไหมแม่
อยากกินอยากกิน
ไหนแม่ดูสิ กินไม่ได้นะแต่หอมมาก หอมมากเลยลองดมนะ
ทำไมกินมันหอมกินเลยอ่ะ
หอมไหม
ถ้า
หอม
ให้กล้องเลยนะ
กินมันหอมทำไมถ้ากินมันหอม
แล้วก็เวลาบีบน้องหอมดูนะ โอ้โห นี่ก็คือแบบเอาไว้บีบสนุกสนุกนะ
เราบีบเลย
นี่อันนี้เป็นไอติมใช่ไหม
นี่เหรอ ใช่ไหม
ว้าวหอมมากเลย
โตเล่นแบบนี้เหรอ อยากกินโตเล่นแบบนี้แต่เป็นรูปบ้าน
แบบหอมจนน่ากินมากเลย
เล่นแบบนี้ใช่ไหมแม่
รูปบ้าน
อืม ก็คือแบบบีบให้มันแบบแฟบไป บีบให้แฟบ
นี่กลับมา
ฟิว นี่กลับมาแบบนี้เลย นี่เลยค่ะ เป็นไงล่ะ ชอบไหม แล้วส่วนอันนี้ก็คือ
ไม่มีหมดแล้วเหรอ
เอาไว้ทำ
ยู แม่จะยิงตัวเอง
เอ้ย วันนี้น่าจะเอาไว้ทำอะไรนะ ทำคลิป
เราทำเอง
สควิตเกมนะคะทุกคน
ทำเอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ค่ะ
เราจะเล่น
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวหนูยิงให้
เดี๋ยวแม่ลองยิงเอง น่าจะดูว่าแม่นไหม
ไม่ใช่มันมันไม่อย่างนี้อ่ะ
นี่ แม่นไหมล่ะพี่โจ ดูนะ A E I O U A E I O U โอ้โห
ยังดูดิ
อย่างแม่นเลย
กระสุนหนูหาย
A E I O U A E I O U
มา
หยุด โอ้โหต้นน้ำ
A E I O U
อุ้ย A
A E I O U
E I O U โอ้โห และสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดความสนุกของเรานะคะ บ๊ายบาย ต้นน้ำไปเดินฟิวเจอร์จนเหนื่อยและง่วงอีกแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายก่อนนะคะ